โอเค อืม สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ โอเค มา มาดู อี พี ที่เท่าไหร่แล้วนะ หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับ ร้อยแปด <laughs> จับไม่ได้แล้วนะครับ มา อันนี้เขาเรียกว่า มีดหลังเต่านะครับ มีดหลังเต่าหลวงพ่อพินานะครับ อ่า มีดหลังเต่าเนี่ย รูปทรงก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ฝักยังเดิมนะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าฝักเดิมนะครับ นี่เขาเรียกว่าฝักเดิม ดูการเย็บดูการอะไรนะครับ เป็นผ้าอย่างนี้เลยนะครับ ดูง่ายมาก มีดหลังเต่า แล้วผมมองว่า เหมาะสำหรับไล่คุณไสย ไล่สิ่งไม่ดีนะครับ แล้วก็ไล่พูดผีปีศาจนะ มีดหลังเต่าของหลวงพ่อเนี่ย โอ้โห น่ากลัวมาก <laughs> นี่เป็นดวงตาอาถรรพ์นะครับ แล้วก็จานอักขระของ ยันของหลวงพ่อไว้นะครับ <coughs> แล้วก็มี เอส ยู เอ็น นะครับ เป็นสัญลักษณ์ แทบจะมีมีดหมอแทบจะทุกชิ้นต้องต้องอันนี้นะ ต้องเขียนลักษณะนี้ไว้นะครับ อืม อันนี้เป็นดวงตาอาถรรพ์นะครับ มีดหลังเต่านี่ก็สวยๆก็ แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ไม่มีการ ไม่มีการทาหรือไม่มีการเคลือบชะแลกมานะครับ ก็จะเป็น มีการลอกมีการก่อนตามอายุของ มีดเลยนะครับ อืม แล้วมีดหลังเต่าเนี่ยหายากจริงจะบอกให้ จริงๆผมก็ ผมก็เจอแหละ แต่ผมไม่ค่อยได้ อ่าเขาเรียกว่าอะไร ไม่ค่อยได้มา มาปล่อยนะครับ เพราะว่าด้วย ขนาดที่ใหญ่นะครับ แล้วก็พกพายากนะครับ อ่า แต่อักขระอะไรเนี่ยดูง่ายมาก แล้วก็ทุกคนก็รู้จักกันดีนะครับว่า มีดหลังเต่าของหลวงพ่อเนี่ยมีในหนังสือ แล้วก็ แต่ไม่ค่อยมีใครออกมาหรอก ไม่มีใครค่อยออกมาโชว์ ส่วนตัวผมก็เลย เออ ถือซะว่าเช่ามา เราเล่นเครื่องรางของหลวงพ่อพินะก็ มาเผยแพร่ให้ให้ทุกคนได้เห็นแล้วกันว่า เออ มีดเนี่ยมันประมาณนี้ แล้วก็รูปทรงประมาณนี้นะครับ อ่า สวยมาก ผมจะบอกให้ว่าสวยมากนะ ด้ามเป็น หน้าตาน่าจะเหมือนชะมดนะ แล้วก็มีการจานยันเถาะนะ มีการจานยันเถาะ แล้วก็มีรายละเอียดเขียนว่านะนะครับ อ่า มีการจานอักขระเต็มเลยนะครับ อ่า แล้วก็เป็นด้ามฝักด้ามฝักของเขานะครับ รูปทรงมีการฝังนะครับ ถือว่า หายากๆเลย หายากๆเลยแบบนี้พุทธคุณของเขาก็ ของมีดเล่มนี้นะครับก็ไล่ภูตผีปีศาจสิ่งไม่ดีนะครับใครที่ชอบมีดนะมีดหมอนะผมมองว่าหลวงพ่อเนี่ยก็ดังไปในทางมีดหลังเต่า อ่าแต่ผมมองว่ามันมีหลากหลายประเภท มีทั้งมีดอ่าเป็นมีดกริดมีด มีหลากหลายรูปแบบเลยนะครับแต่อย่างเงี้ยผมมองว่าโห มันก็หายากแหละแล้วทุกคนเขาก็ยอมรับว่าเออเขาจะเล่นแบบนี้กันนะครับเออหนึ่งเลยนะครับ มีดหลังเต่า ทำเยอะแหละผมว่าก็ทำเยอะ <laughs> เออถ้าพูดกันตรงๆนะผมมองว่าก็ทำเยอะแต่ว่ารายละเอียดก็ถ้าจะหาดิบๆอย่างนี้อ่าถ้าจะหาความคงเดิมอย่างนี้ความคลาสสิกอย่างเงี้ยผมมองว่า ผมมองว่ามีดเล่มอื่นก็ยังหาไม่ได้เพราะมีดเล่มอื่นก็มีการทามีการเคลือบมาแล้วนะครับอันเนี้ยดูดูนี่เห็นไหม เนี่ย ก็มีการก่อนมีการก่อนมีการหลุดของคราบนะครับนะเห็นไหมดูอายุของของมีดเราก็น่าจะรู้แล้วเนื่องเนื่องจาก เขาไม่ได้ใช้งานหรอกผมมองว่าคนเราจะเอาเอามีดหลังเต่าไปใช้งานยังไง <laughs> ใช่ไหมเอาไปฟันไม้อะก็ไม่ใช่นะเพราะว่า ส่วนส่วนมากเขาก็ไปตั้งกราบไหว้นะอืมตั้งกราบไหว้บูชาอ่าตั้งเป็นเสริมสิริมงคลแก่ธุรกิจส่วนตัวหรือว่าเอาไว้ตั้งไว้การค้าการขายก็ได้ใส่กระจาดก็ได้นะครับหรือ อ่าบ้านใครที่อ่ามีเหล็กเล็กเหล็กแดงนะครับก็ พกติดตัวไว้ก็ดียามกลางค่ำกลางคืนมีลูกน้อยอย่างเงี้ยเออผมมองว่า ดีไล่ ภูตผีปีศาจดี ไม่มีอะไรมารบกวนนะครับก็มีดหมอหลวงพ่อผินะเนี่ยสุดยอดมากแล้วก็ผมได้ฟังเรื่องราวจาก ผู้ใหญ่นะครับท่านหนึ่งที่ผมเช่ามานะเขาบอกว่า สมัยก่อนเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าหลวงพ่อทำเครื่องรางเกี่ยวกับอสุภะนะครับ ก็จะมีการ ที่มีภูตผีปีศาจเข้ามา หาหลวงพ่อหรือเข้ามาหลอกหลวงพ่อนะครับก็ หลวงพ่อก็จะใช้มีดหมอหลังเต่านี่แหละ โดยการปัดเป่าภูตผีปีศาจนี้ออกไปนะ ให้ไม่มายุ่งก้าวก่ายท่านนะครับอ่าก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งชิ้นเลยที่มีประสบการณ์ดีๆที่เขามาแชร์ให้ผมฟังนะก็ถือว่าเออ ก็ดีเหมือนกันนะเพราะหลายๆคนก็ทำมีดมีดเป็นมีดเล็กอะไรเงี้ย แต่ว่าของหลวงพ่อก็จะดังเป็นมีดหลังเต่า มีดกิจ มีดมีดพกอะไรเงี้ยเออแต่ว่าลักษณะยันอะไรก็ต้องดูให้ดีนะครับโอเค วันนี้ก็ขอขอบคุณ พี่ทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมผมนะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะก็ ขอโทษขออภัยจริงๆนะพี่นะก็จะมาพยายามไลฟ์สดให้ดูทุกๆวันนะอ่าวันนี้ผมมานำเสนอมีดหมอหลังเต่า มีมีประโยชน์หรือมีความรู้เล็กๆน้อยๆก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าถูกอกถูกใจก็ฝากกดติดตามกด ไลค์กดแชร์ให้ผมในทุกช่องทางด้วยนะครับอ่าวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนมากเลยนะครับ ที่คอยสนับสนุนผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินสิบบาทยี่สิบบาทนะครับ คอยอุดหนุนผมมาโดยตลอดนะครับ ก็ขอให้ได้คืนร้อยเท่าพันเท่าเลยครับ ก็ ถ้าผมวันนี้ไปกล่าวถึงใครนะครับ ขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะครับ ไม่ได้มีเจตนาร้ายต่อใครเลยนะครับ ก็ขอฝากพี่ๆทุกคน ทำบุญให้หลวงพ่อผินะและเครื่องรางที่พี่ใช้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ